ต้อนรับทุกท่านกลับเข้ามาสู่ช่วงถามมือเก๋ากับ Mr.Messenger's View นะคะแน่นอนค่ะว่าวันนี้เนี่ยพี่แบงค์มาอยู่กับทีน่าเหมือนเดิมเลยนะคะแต่ว่าวันนี้ทีน่าพาพี่แบงค์มาเปลี่ยนบรรยากาศสักนิดนึงค่ะลงมาอยู่ที่ห้องสมุดมารวยชั้น B1 อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแห่งใหม่นะคะซึ่งถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ตลาดหลักทรัพย์นั้นตั้งใจจะมอบให้กับนักลงทุนทุกท่านมาร่วมกันหาความรู้ที่นี่นั่นเองแล้วก็อยู่กับพี่แบงค์ด้วยพี่แบงค์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เคยมายัง
เคยมาแล้ว
เป็นยังไงบ้างสวยไหม
พาลูกมาเล่นด้วยครับ
พาลูกมาเล่นแล้ว <laughs> พาลูกมาอ่านหนังสือด้วยนะ
อ๋อโอเคครับ
ถ้าอยากเล่นไป Investory
เอาตัวนี้จะกวนคนอื่นเขา
จะกวนคนอื่นนิดนึงนะแต่ว่า
ครับผม
Investory เป็นพิพิธภัณฑ์อีกแห่งหนึ่งที่ตลาดหลักทรัพย์ก็ตั้งใจ
ภูมิใจอยากให้ทุกคนมา
ถูกต้องเลยมาฆ่า Money Monster ไปด้วยกันนะอินไหมอินไหม
<laughs> ครับผม <laughs>
<laughs> นะ
ได้ได้
Money Monster เนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นตัวทำลายความฝันเรื่องของการบรรลุเป้าหมายทางการเงิน
อือฮึ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะมีเป้าหมายทางการเงินที่ประสบความสำเร็จได้เราต้องมีความรู้
ครับ
เพื่อที่จะจัดสรรสัดส่วนการลงทุนให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุดมีความรู้แล้วต้องฟังข้อมูลด้วย
วันนี้เริ่มต้นได้เป็นหลักการมากนะ
ถูกต้องเลยค่ะเพราะว่าขายของไง
<laughs> โอเค
<laughs> เราก็พูดกันตรงๆตรงนี้นะแต่ว่าข้อมูลตรงนั้นเนี่ยพี่แบงค์วันนี้ก็จะมาย่อยกันต่อเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนี้เดือนนี้เนี่ยพฤษภาใช่ไหมพี่แบงค์ทุกคนพูดประโยคเดียวกันว่า
ครับ อืมครับ Sell in May and go away
ถูกต้องซึ่งพี่แบงค์ก็พูดไว้
อ่า
ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนเมษาแล้ว
มันผ่านมากลางเดือนแล้ว
ถูกต้องเลยค่ะ
เมื่อไหร่มันจะ Sell in May สักที
นักลงทุนถามเข้ามาเยอะมากว่าถ้าเชิญพี่แบงค์มาให้ถามอันนี้ให้หน่อย
ครับ
เพราะว่าลุ้นมาตั้งแต่สัปดาห์แรกแรลลี่ขึ้นปรับฐานนิดหน่อยเอากลับมาขึ้นอีกแล้ว ผลประกอบการส่วนใหญ่ก็ออกมาดี
ใช่อัน
ประกาศกันหมดละ
GDP ก็ออกมาสวย
ถูกต้องเลย 3.2 แล้วจะเอาตรงไหนมา
น้ำมันก็ไม่ลง
Sell in May คะคุณพี่
อ่า ครับผมผลประกอบการประกาศมาเซอร์ไพรส์ก็ทำให้ตลาดหุ้นขึ้นถูกไหมครับแต่ว่ารอบของการประกาศผลประกอบการก็คือ
อืม
45 วันทำการงบไตรมาสหนึ่งเนี่ยก็คือเขาต้องส่งกันให้หมดแล้วภายในกลางเดือนพฤษภาเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงที่ทุกคนมันออกเร่งงบกันออกมาแต่ถามว่าแล้วครึ่งปีครึ่งเดือนหลังของพฤษภาล่ะจะมีข่าวอะไรงบจะออกอีกไหม
อืม ใช่ อืม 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 อืม
ผมว่าไม่มีละ
อืมถูกถูก
ถูกไหมเพราะฉะนั้นครับแสดงว่าระยะสั้นปัจจัยเรื่อง earning ผลประกอบการจะไม่มีแล้วในครึ่งเดือนหลัง
อืม อืม อืมอืม
นะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่ง
อืม
อย่างที่2ก็คือว่าตัวเลข GDP ที่ออกมาไตรมาส1ที่ออกมา 3.2 แล้วทุกคนบอกว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์มันเยอะขึ้นมาจริงๆเนี่ย
อืม อืม
เมื่อวานผมก็นั่งแกะ report ของแบงก์ชาติก็ปรากฏว่าตัวที่มันขับเคลื่อนและทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นจริงๆมันก็คือการลงทุนของภาครัฐ
อืม
แต่ว่าภาคเอกชนกับภาคการบริโภคของเรากันเองเนี่ย
อืม ค่ะ
มันยังไม่ได้ฟื้นขึ้นอันนี้คือตัวหนึ่งที่ฟื้น
อืม อืม
ตัวที่2ที่มันดีจริงๆมันก็เป็นพระเอกมาตลอดก็คือภาคท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ อืมอืม
จนถึงวันที่14พฤษภาเห็นว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาประมาณ14ล้านคน
อืมจากตอนแรกเป้าเขาตั้งไว้ประมาณ 32.5 ล้านคน
ก็คิดว่าปลายปีเนี่ยถ้าจบแบบนี้นะอัตรานี้30ล้านคนเกินเนี่ยเห็นแน่
อืม อืม
และถ้าดูอัตราแบบนี้คืออีก4ปีถึง5ปีเราน่าจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวเข้ามาปีละนะหลังจากนี้5ปีน่าจะประมาณ50ล้านคน
อืม ประเทศเราก็มีอยู่70ล้านคนแล้วนะจะรับอีก50ล้านคน
ประเด็นคือนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยเกินครึ่งเป็นนักลงทุนเป็นนักท่องเที่ยวจาก
จีน อื
คือนักท่องเที่ยวจากจีนเนี่ย
ม
ก็คือมาก็ดีแต่ก็มีความเสี่ยงหลายด้านก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมเอ่ยเรื่องอะไรหลาย
อ่า เสี่ยง <laughs> ใช่ อืม
ๆ อย่าง อย่างผมเนี่ยก็เริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยคนก็เริ่มบ่นว่าเฮ้ยมันรถมันติดมากขึ้นนะเห็นรถทัวร์ที่พาทัวร์จีนมาอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม อืมอืมอืม หนูแอบแชร์บ้านหนูอะอยู่ตรงข้ามกับสายใต้สายใต้กึ่งเก่ากึ่งใหม่อะซึ่งเป็นแหล่งที่โอ้โหทัวร์จีนต้องมากระจุกตัวอยู่ตรงนี้เยอะมากแล้วเชื่อไหมคะว่าเสาร์อาทิตย์นะ
ครับ อืม ครับ
คือพี่ไม่ต้องไปตรงนั้นเลยอะคือรถบัสจะจอดเป็นร้อยร้อยคันอะเพราะว่าเขาก็จะแบบวนไปส่งวัดพระแก้วแล้วก็วนกลับมาจอดรอตรงนี้แล้วก็โอ้โหตรงนั้นนี่
อือฮึ อ่าอ่า
อภิมหาประชาชนชาวจีนที่แบบหลั่งไหลมามันเยอะมากจริงๆ
ใช่ผมคิดว่าซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลเราเอง
อืม
กับผู้ประกอบการที่จะรับนักท่องเที่ยวเข้ามาต้องเตรียมรับมือ
อืม อืม
คือเราคงต่อต้านเขาไม่ได้หรอกถูกไหมยังไงเขาก็คงเข้ามาแต่เรามีวิธีแก้ปัญหายังไงในระยะยาวแต่ย้อนกลับมาที่
ใช่ อืมอืม อืมอืม
GDP ก็จะเห็นแล้วว่าไอ้ตัวที่มันเศรษฐกิจที่มันดีขึ้น
อืม อืม
มันเป็นแค่บางภาคส่วนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือการลงทุนภาครัฐที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นการลงทุนระยะยาวในเมกะโปรเจกต์
อืม
ซึ่งเรายังไม่มีปัจจัยกระตุ้นในระยะสั้น หรือยังไม่มีมาตรการในระยะสั้น
อืม อืม
ซึ่งเราน่าจะเห็น
อืม
ในรัฐบาลชุดนี้แหละ
อืม
ก็คือเดี๋ยวน่าจะมี มาตรการอะไรทยอยออกมา
อืมอืม
แต่สิ่งที่เราอยากเห็นมากกว่ารัฐบาลออกมาตรการก็คือ
อืม
ทำยังไงที่จะกระตุ้นให้ภาคเอกชน
อืม
กับภาคการบริโภคเนี่ยมันกลับมากระเตื้องขึ้นด้วย
อืม อืม
ซึ่งตัวเลขนี้มันไม่ฟื้นมาเลยใน 4-5 ไตรมาสล่าสุดที่ผ่านมาครับ
อืม อืม นั่นหมายความว่าถ้ามองจากปัจจัยในประเทศเองนะตอนนี้เนี่ยพี่แบงค์มองว่าโอกาสที่จะมีการขายหุ้นไทยออกมาในช่วงพฤษภาเนี่ยยังมีอยู่เพราะว่าปัจจัยเชิงบวกหมดละ
ผมคิดว่า
ในช่วงครึ่งเดือนแรก
ครึ่งเดือนแรกเราเจอ positive surprise ไงเพราะทุกคนก็ไม่คิดว่า
อืมอืม
GDP ไตรมาสหนึ่งจะออกมาเกิน 3 ทุกคนก็ไม่คิดว่าราคาน้ำมัน
อืม จะยืนได้เหนือ 45 หล่อๆแบบนี้
จะยืนได้ OPEC กับ non OPEC ก็ไม่ได้เห็นประชุมกันได้รู้เรื่องถูกไหมครับและอีกอย่างมันยังมีความกังวลเรื่องเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยไม่ขึ้นดอกเบี้ยตอนเดือนมิถุนาก็ยังมีอยู่
อืมอืมอืม อืม อืม อืม
อีกเรื่องนึงที่สำคัญก็ Brexit
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาคุยกันด้วยประเด็นนี้
เรื่องมันก็ยังมี
อืม
อะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตอนนี้ที่เราเห็นตลาดหุ้นทั้งอเมริกายุโรปเอเชีย
อืม ค่ะ อืม
และรวมถึงหุ้นไทยขึ้นมาตอนนี้ผมไม่เห็น
อืม อืม
fund flow ในการเคลื่อนย้ายอย่างผิดปกติ
อืม
ว่าเขาจะเข้ามาจริงนะครับ
อืม อืม
ก็ สังเกต fund flow จากไหนก็คือ US Treasury yield ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะ
อืม อืม อืม
ดอลลาร์เมื่อเทียบกับยูโรเมื่อเทียบกับเยนก็ยังไม่ได้เลือกทางแต่ตลาดหุ้นเลือกก่อน
อืม อืม
คราวนี้คือถ้าสมมุติว่ามันไม่มีการขยับของ fund flow จริงๆแสดงว่าเงินก้อนนี้ที่มันไหลเข้ามา
อืม
มันเป็นการเล่นของนักลงทุนกันไปภายในประเทศเองหรือเปล่า
อืม อื
ดังนั้นผมยังคิดว่ายังมีความเสี่ยงอยู่ที่ตลาดหุ้นไทย
ม
ครึ่งปีหลังอาจจะมีแรงปรับตัวลงมาครับผม
อืม อืมโอเคเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆแล้วภาพเนี่ยถ้าย้อนกลับไปดูหลายๆปีที่ผ่านมาส่วนใหญ่แล้วพีคมักจะอยู่ในเดือนพฤษภาเนี่ยแหละ
5 ปีที่ผ่านมามี 3 ปีเนี่ยพฤษภาเลย
อยู่ใน พฤษภาเลยแต่แค่ว่ามันอยู่ช่วงวันไหนอะไรยังไงอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องติดตามกันต่อไปแต่ถ้าถามพี่แบงค์ว่าครึ่งเดือนหลังเนี่ย
อือฮึ ครับ
ของเดือนพฤษภาเนี่ยมันจะมีสัญญาณอะไรถ้ามันเกิดขึ้นปุ๊บนะนักลงทุนต้องระวังแล้วว่าเนี่ยแหละคือสัญญาณเริ่มต้นของแรงขายที่จะมาในเดือนพฤษภาจริงๆ
อย่าง Dollar Index นะครับถ้าใครมีสมาร์ทโฟนนะ
อืม
ผมคิดว่าทุกคนต้องดูตัว Dollar Index ในมืออยู่
อืม อืม
แม้แต่คนที่เป็น bottom up และดูในลงทุนในหุ้นอย่างเดียว ผมคิดว่าตัวเลขตัวนี้ยังไงก็ต้องดู
อืม อืม
Dollar Index ลงไปแถวๆประมาณ 91 92 ในช่วงประมาณต้นเดือนนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าดูเป็นกราฟระยะยาวเราจะเห็นว่ามันเป็นเขาเรียกว่า top double top
อืม
ก็คือกราฟมันขึ้นไปที่100 ร้อย
อ่า
dollar index เนี่ยขึ้นไป100 ลงมา
อืม
92 ขึ้นไป 100อีกทีแล้วลงมา 92 เป็นตัว
อืม อืม เป็นตัว M อ่ะ
M คราวนี้ถ้ามันหลุดตรงนี้ไปในสัญญาณเทคนิคมันแปลว่าดอลลาร์จะมีทิศทางอ่อนค่าได้รุนแรง
อืม
ถ้าดอลลาร์อ่อนค่าได้รุนแรงตรงนี้ผมคิดว่ามันจะบอกเทรนด์อะไรของโลกหลาย
อืม
ๆ อย่างนะครับ
อืมอืม
ซึ่งตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าถ้าดอลลาร์อ่อนจริง ๆตัวที่มันน่าจะมาก็คือตัวที่เราพูดถึงกันช่วงนี้บ่อยๆก็คือทอง
อืม ใช่
ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้พอมันถึงลงมา 92 ในช่วงประมาณต้นเดือนพฤษภาเนี่ย
อืม อืม
มันเริ่มมีการดีดกลับ คือดอลลาร์กลับมาแข็งเพราะคนยังเชื่อว่าเฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยตอนมิถุนา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้
อืม
Fed Fund Future Rate คืออีกตัวหนึ่งที่ผมติดตามดูก็คือถ้า
อืม
Fed Fund Future มันเริ่มให้โอกาสที่ตัว
การขึ้นดอกเบี้ย
มีการขึ้นดอกเบี้ยในเปอร์เซ็นต์ที่มากกว่าสักประมาณ
อืม
40-50%ขึ้นไปแล้วเฟดขึ้นดอกเบี้ยจริงๆนะผมคิดว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืมอืม อืม
คือถ้าดอลลาร์แข็งเงินมันจะถูกโยกกลับ
อืม ถูกต้อง
นะครับแต่ถ้าดอลลาร์มันยังกลับมาอ่อนอยู่
อืม
เรายังหายใจหายคอได้บ้างว่าแสดงว่าเงินมันยังหนีออกจากดอลลาร์มาลงทุนในสินทรัพย์ประเภทอื่น
อืม แนวรับสำคัญของ Dollar Index ที่พี่แบงค์บอกว่าต้องจับตาคืออยู่ที่
ก็คือดู Dollar Index นะครับถ้าเป็นโค้ดของตัว
อืม
Bloomberg ก็คือ DXYO
อืม
ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 91 92
ถ้าหลุดอันนี้ต้องเรา
ถ้าหลุดตรงนี้เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อย คือเป็นสัญญาณที่ เขาเรียกว่าโลกมีการเปลี่ยนเทรนด์แล้ว แสดงว่าไอ้ที่ผมบอกว่าตลาดหุ้นมันอาจจะ
อืม
Sell in May อาจจะไม่เกิด
อืม
ตลาดอาจจะมีแรลลี่ต่อในไตรมาส3
อืม โอเคจับตาตรงนี้ไว้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่เป็นมุมมองที่ชวนพี่แบงค์มาเล่ากันเกือบสดเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเทปกันวันก่อนหน้าวันเดียวเองนะคะวันนี้ที่เราคุยกันก็น่าจะช่วยทำนายทายทักทิศทางตลาดในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาได้เป็นอย่างดีค่ะแต่ว่าสัปดาห์หน้าพี่แบงค์ยังอยู่กับเราต่อนะคะจะมาพูดคุยกันในอีกประเด็นร้อนที่จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้นั่นก็คือคำว่า
ครับผมครับ
Breeze Exit นั่นเอง Retain กับ Exit รอบนี้เนี่ยเขาจะออกกันจริงหรือเปล่าแล้วถ้าเขาออกจริงๆเนี่ยชีวิตเราจะเป็นยังไงต่อไปในฐานะนักลงทุนนะคะประเด็นนี้เดี๋ยวเราจะมาขยายกันเพิ่มเติมด้วยแต่ระหว่างนี้ใครอยากติดตามพี่แบงก์ก็สามารถแอดไลน์
อือฮึ
Official Account นะคะ @Mr.Messenger หรือว่า Facebook Fanpage สินธรนั่นเองค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วทั้งพี่แบงค์ทีน่าและทีมงานลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ